หานเคอทำไมนาย
คืนนี้เป็นคืนหมั้นของเราแท้ๆ แต่ว่าที่ภรรยาฉันกลับไม่อยู่ ฉันจะหาผู้หญิงอื่นมานอนด้วยแล้วจะทำไม
หานเคอ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าที่พวกเราหมั้นกันเพื่อเล่นละครตบตานะ
ฉันแอบเสียดายนิดหนึ่งนะ เธอเคยหลับนอนกับชายอื่นแล้วนี่เลิกทำตัวไร้เดียงสาได้แล้ว
หานเคอ นายอย่าเข้ามานะ ตกลงอะไรกับฉันไว้ นายจะไม่เข้ามายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวฉันนะ
ใช่ งั้นเธอออกมาเองซะสิ
หานเคอ นายปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฮานเคอมีปัญหา จัดการมันซะ
หานเคอ นายกล้าทำอะไรฉันก็ลองดู
ทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะ ใครวะไอ้ปัญญาอ่อนหน้าไหน เอาเบอร์ส่วนตัวฉันให้แกวะเนี่ย เหลนนี่จือ เอ่อ คุณผู้ช่วยเหลน ผมไม่ทราบว่าเป็นเบอร์คุณ เอ่อ ขอโทษทีนะ หงเฉากุ๊กมีโครงการหนึ่งอยากร่วมงานกับคุณ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณพอมีเวลาคุยเรื่องนี้ไหม เอาว่างสิครับว่างแน่นอน เออโอ้โอ้ ตูเสี่ยวลานนี่เธอ
นี่เป็นบทเรียนที่กล้ามาแตะตัวฉันนะ หวังว่าคุณชายหานจะเคารพข้อตกลงของเราด้วย ห้ามมายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวฉันอีก
คุณหานเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เออไม่มีอะไรครับ ขอบคุณที่ผู้ช่วยหลินเป็นห่วงนะครับ เอองั้นการร่วมงานของพวกเรา ผมกำลังไปเดี๋ยวนี้นะครับ ใช้ได้นี่ ดูเหมือนฉันไม่ได้ช่วยเธอก็มีวิธีจัดการหมอนั่นได้
ฉันจะเสียใจทำไมกัน คุณโม่ก็เชิญรีบกลับไปเถอะ โม่ชิงนายจะทำอะไรนะอะได้ฉันจะดูว่าเธอจะทนไปได้สักกี่นา มีสอบตื่นได้แล้ว มีสอบตื่นได้แล้ว วันนี้เป็นวันสอบสำคัญที่วัดว่าเราเรียนจบหรือเปล่า ต้องรีบไปแล้วฮะว่าแต่แต่งตัวแบบนี้ไปสอบได้เหรอเนี่ยฮะไปดูที่ห้องแต่งตัวกันดีกว่า ทั้งหมดนี้โมซิงเตรียมไว้เพื่อฉันงั้นเหรอยังดีนะมีเสื้อผ้าปกติอยู่ พวกชั้นในเซ็กซี่อยู่ในลิ้นชักเป็นแบบที่ฉันชอบด้วย